สวัสดีครับทุกคน นอนกลางดินกินกางเต็นท์วันนี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์กันที่ลานเล็กๆแถวมวกเหล็กสระบุรีนะครับ เราจะไปสัมผัสอากาศเย็นๆหนาวๆในช่วงนี้ไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลานกันแล้วนะครับ ช่วงประมาณน่าจะเที่ยง ซึ่งตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เราจะกางเต็นท์นะครับ ลานมีชื่อว่าแคมป์นายพรานนะครับ อยู่มวกเหล็กสระบุรี อาจจะได้ยินเสียงลมนิดหน่อย คงไม่นิดครับ เพราะว่าก็มีลมพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ถึงถือว่าแรงนะครับ แค่อากาศเย็นๆสบาย แต่ตอนนี้มันคือมันแดดอยู่ น่าจะประมาณช่วงเที่ยงแหละ เรากางเต็นท์กันเสร็จแล้วก็วางสัมภาระเตรียมที่จะนั่งชิวๆ เป็น Solo Camping ครับ ก็จะนอนแบบดิบๆแบบนี้เลย อย่างที่เห็นครับ มีโต๊ะตัวหนึ่งเก้าอี้ตัวหนึ่งแล้วก็นอนนอนคอตครับ เรากางเต็นท์กันเสร็จก็จะมีเพื่อนๆชาว camper กันมาเพิ่มอีกประมาณ สองสาม กรุ๊ป ซึ่งวันนี้เป็นวันธรรมดา คนก็จะยังไม่เยอะ จริงๆก็ไม่ได้เต็มครับ วันนี้ก็คนอยู่ประมาณน่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของลาน เป็นลานเล็กๆ รับอยู่ประมาณ ห้าสิบ คนต่อวันนะครับ ก็บรรยากาศแบบนี้เลยครับ ที่สุดแล้วครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มประมาณบ่ายสี่โมง ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดู แล้วก็ฟังเพลง ชิลๆเบาๆไป บรรยากาศดีมากครับ เหมาะกับการที่จะพาใครสักคนหนึ่งมานั่งฟังเพลงด้วยกันประมาณนั้น แต่ผมมาคนเดียวครับ ซึ่งตำแหน่งที่เรากางเต็นท์เราคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของลานละ เพราะว่าเรามาคนแรกก็สามารถจองได้ เลือกได้ ไม่ใช่จองได้ เลือกได้ว่าเราจะกางตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือช่วงเย็นแล้วครับ ก็ตั้งกล้อง เย็นก็ดูพระอาทิตย์ตก ก็ตั้งกล้องไว้แล้วก็ทำนู่นทำนี่ไป อากาศดีครับ ชอบมาก ลานกางเต็นท์แบบนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าลานกางเต็นท์แบบนี้มันอยู่กลางแจ้งเกินไป แล้วช่วงกลางวัน มึงจะอยู่ยังไง มึงจะไม่ร้อนเหรอ แต่สำหรับผม คืออยู่ได้ครับ วิวมันสวยอะ ยังไงก็โอเค ยิ่งช่วงเย็นช่วงเช้า พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก โอ้โห ดูครับ ช่วงนี้พระอาทิตย์เริ่มเริ่มจะริบหรี่ลง เราก็เริ่มเปิดไฟ ยังไม่เอาเตรียมอาหารออกมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังชิวๆอยู่กับบรรยากาศอยู่ บรรยากาศดีมาก อุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ องศา แต่เริ่มลดลงเรื่อยๆครับ ยิ่งพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปก็ยิ่งเย็นลงเรื่อยๆ เดี๋ยวผมน่าจะได้ถ่ายให้ทุกคนดูอยู่ว่า ณ เวลาเท่านี้อุณหภูมิจะเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย คงคงเดี๋ยวได้เห็นครับ อุณหภูมิต่ำสุดของที่นี่อยู่ที่ตอนที่ผมวัดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า องศา อันนั้นคือตอนนอนแล้วครับ ประมาณตี ตีสาม ตีสี่ ตื่นขึ้นมารู้สึกตัวว่าเออจะต้องเข้าห้องน้ำ ก็ดู เฮ้ย มันหนาวขนาดนี้เลยเหรอวะ แต่ตอนเช้ามาก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก เออ สิบห้า องศา ประมาณช่วง หกโมงเช้า ตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ ก็ประมาณ สิบห้า สิบหก องศา เย็น ใช้ได้เลยครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยเมื่อตะวันสิ้นแสงก็เป็นเวลาของเราแล้วครับ อาหารที่เตรียมมาก็ง่ายๆครับ กับแกล้มนั่นเอง ก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อย จะนิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่มาคนเดียวหลักสิบกระป๋อง ก็ชิวๆครับ อาหารที่เตรียมมาก็เป็นกุ้งดองน้ำปลา แล้วก็มีหมูยอ มีปูอัด กับแกล้มล้วนๆครับก็เตรียมมาเอง ทำมาเอง ก็เตรียมผักมาพริกหวาน มีสลัด เอ่อ แกล้ม ครับผม ชิวๆกับบรรยากาศเย็นๆ จิบเบียร์เย็นๆ ก็เอาเรื่องครับ ฟังเพลงสบายๆไป แล้วยิ่งมืดยิ่งดึกก็ยิ่งหนาวครับตอนนี้ สองทุ่มก็สิบแปดองศา ยิ่งเย็นเลยครับ ซึ่งก็ต้องเข้านอนละ เช้ามามาดูพระอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้านะครับ อันนี้คือลมเย็นๆตอนเช้า ยิ่งลมก็ยิ่งหนาวด้วย เรามาเจอแบบนี้ แต่ถือว่าถ้าอยู่บนเขาก็ถือว่าไม่ลมนะครับ แค่นี้ แค่ลมพัดดอกหญ้า พัดใบหญ้าให้ให้ไหวติงเฉยๆ แต่ไม่ถือว่าถึงกับลม ตอนนี้หกโมงสิบสี่นาที สิบหกองศาครับ อยู่ที่สิบหกองศา แล้วพอแดดขึ้น ก็อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนิดหน่อย ก็จะประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ องศาในช่วงที่เราเก็บเต็นท์ก็ประมาณ แปดโมง เก้าโมง เราเก็บเต็นท์กันแล้ว ก็ยังอากาศยังเย็นอยู่ ก็คือว่าเจอแดดมาก็อุ่นขึ้น แต่ก็สบายสบายครับ ไม่ถือว่าร้อน เก็บเต็นท์สบาย พอเราเก็บเต็นท์เสร็จเราก็กลับเลยในวันนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับทริปนี้กับแคมป์นายพรานถือว่าประทับใจครับ กับวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ อากาศเย็นๆสบาย ถึงกับหนาวเลยล่ะครับ สิบห้า สิบหก องศา เราก็คงต้องไปแล้ว คราวหน้าเจอกันที่ไหน ต้องรอดูครับ